เกษตรกรเนี่ยจะต้องเข้าใจว่าเวลาที่เรามีปัญหาเรื่องโรคเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของเชื้ออย่างเดียว เวลาเขาจัดการเนี่ยมันต้องจัดการหลายอย่างควบคู่กันไป เพราะถ้าเราไปทำปัจจัยเดียวเนี่ยมันก็ไม่ครบทั้ง3อย่าง คือต้องดูทั้งตัวเชื้อทั้งสภาพในสวนทั้งต้นพืชว่ามันแข็งแรงดีหรือเปล่า ซึ่งมันจะเสริมกัน หรือมันอาจจะทำให้แย่ลงก็ได้ ถ้าเราไม่ได้ไปดู อาการโรคพืชในทุเรียนเนี่ยมันแยกกันได้ พอดูได้ ถ้าเราได้รับการบอกเล่าที่ถูกต้องนะแล้วกำจัดตั้งแต่ระยะแรกๆ ค่าใช้จ่ายมันก็จะน้อย คือถ้าปล่อยแบบไม่ดูอะไรเลย แล้วใช้สารเคมีอย่างเดียวไงก็เอาไม่อยู่ ถ้าเราเข้าใจทั้งที่เกี่ยวข้องพวกนี้มันก็จะลดค่าใช้จ่ายไงเพราะเรารู้ระยะที่เราควรจะใช้ บางช่วงอาจจะไม่ต้องใช้เลย แต่เจ้าสวนทุเรียนก็ มีอะไรก็สเปรย์ไว้ก่อน ป้องกันไว้ก่อน ฉีดไว้ก่อนอะไรซึ่งคำว่าฉีดไว้ก่อนนี่มันก็คือเงินมันก็จะทิ้งไปเรื่อยๆ จริงๆแล้วเรื่องสามเหลี่ยมโรคพืชเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ของปัจจัย3อย่าง ที่เวลาโรคมันจะเกิดเนี่ยมันก็ต้องมี ต้นพืชก็คืออย่างในกรณีทุเรียนก็คือมีต้นทุเรียน แล้วก็มีเชื้อสาเหตุที่เกี่ยวข้อง แล้วก็มีสภาพแวดล้อม ถ้า3อย่างเนี่ยมันเหมาะมาบรรจบกันเป็นสามเหลี่ยมที่มุมชนกันหมดเป็นรูปสามเหลี่ยมที่สมบูรณ์เนี่ยโรคมันก็จะเริ่มเกิดมันเริ่มเกิดเท่านั้นนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นอีกซ้ำๆมันก็จะเกิดการระบาดแหละเพราะฉะนั้นเกษตรกรเนี่ยจะต้องเข้าใจว่าเวลาที่เรามีปัญหาเรื่องโรคเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของต้นพืชอย่างเดียว ไม่ใช่เชื้ออย่างเดียว มันต้อง เอา3อย่างเนี่ยมารวมกัน ก็แสดงว่าต้นพืชของเราเนี่ยเริ่มอ่อนแอมันเป็นโรคแล้วก็มีเชื้อที่เกี่ยวข้องอยู่ในแปลงของเรา สภาพแวดล้อมเหมาะสม ส่วนใหญ่โรคพืชนี่มันก็เกี่ยวกับเรื่องของอุณหภูมิกับความชื้นเป็นหลัก เพราะฉะนั้นก็เวลาเขาจัดการเนี่ยก็ไม่ใช่แค่จัดการเรื่องเชื้ออย่างเดียว จะต้องไปจัดการทรงพุ่มมันโปร่งอะไรพวกนี้ดูสภาพแวดล้อมว่าตอนนี้มีฝนเยอะโรคอะไรมันจะเกิด มันต้องจัดการหลายอย่างควบคู่กันไป อย่างเมื่อกี้ที่จะเล่าให้ฟังตอนแรกก็คือว่าเราต้องสร้างความแข็งแรงให้ต้นพืช การสร้างความแข็งแรงให้ต้นพืชนี่ก็คือการป้องกันให้ต้นพืชของเราเหมือนคนอ่ะถ้าเราร่างกายเราแข็งแรงเราก็จะไม่ค่อยเจ็บป่วย ต้นพืชก็เช่นกันการบำรุงต้นหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วอะไรแล้วให้มันแข็งแรงพวกนี้ก็จะช่วยให้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เป็นโรคน้อยลง ซึ่งการบำรุงต้นเนี่ยมันก็มีพวกปุ๋ยชีวภาพพวกเชื้อทางที่ใช้ทางด้านชีวพันธุ์อะไรพวกนี้ที่ไปย่อยสลายพวกเศษซากที่อยู่ใต้ทุเรียนเนี่ยซึ่งพวกนั้นมันก็ส่วนหนึ่งก็ทำให้ได้รับธาตุอาหารทางธรรมชาติมากขึ้นด้วย นอกจากไปเป็นกระตุ้นเชื้อพวกที่ต่อต้านเชื้อโรคด้วยกันอะไรที่อยู่ในดินอะไรพวกนี้นะ มันก็ทำให้พืชได้รับสารอาหารดีขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นด้วย แล้วการกำจัดโรคเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเป็นคนที่เข้าสวนสม่ำเสมอ แล้วกำจัดตั้งแต่ระยะแรกๆค่าใช้จ่ายมันก็จะน้อยเหมือนเวลาเราป่วยเราเป็นอะไรนิดหน่อยเราไปหาหมอแล้วก็หาย ถ้าเราปล่อยไว้จนหมักเนี่ยเราต้องไปหาหมอถึงโรงพยาบาลที่ต้องนอนลงมาคราวนี้ก็หนักแหละเหมือนกันต้นไม้เนี่ยถ้าเรามีความสม่ำเสมอในการเข้าดู ว่าตอนนี้โรคมันนี้มันเริ่มเกิดแล้วนะพอเราเริ่มเห็นมันเริ่มไปตรงนู้นตรงนี้อะไรเนี่ยเราก็จัดการซะตั้งแต่แรกการตัดแต่งทิ้งบ้างอะไรบ้างเก็บออกบ้างอะไรพวกนี้คือถ้าปล่อยแบบไม่ดูอะไรเลยแล้วใช้สารเคมีอย่างเดียวไงก็เอาไม่อยู่ถ้าจะไปจัดการตัดแต่งอะไรเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปทำช่วงบ่ายที่ใบมันแห้งเชื้อมันยุบตัวลงไปแล้วอะไรแล้วนะควรจะทำช่วงนั้นเพราะฉะนั้นไอ้ลักษณะพวกนี้ในโรคต่างๆหรือเชื้อต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยเกษตรกรจะต้องเรียนรู้ลักษณะชีวิตของมัน คือไม่ใช่เราเรียนรู้เฉพาะชีวิตต้นพืชไง เราต้องเรียนรู้ว่าไอ้เชื้อที่เราเกี่ยวข้องเนี่ยมันมีจุดอ่อนจุดแข็งของมันอยู่ตรงไหนเพื่อจะได้จัดการได้ถูกต้องด้วยรวมทั้งสภาพแวดล้อมอย่างที่ว่า3ปัจจัยเนี่ย เราจะต้องเข้าใจในการจัดการมันว่ามันมาตอนนี้ฝนมาเยอะเงี้ยจะมีโรคอะไรตามมาต้องระวังต้นพืชที่ตรงไหนถ้าเราดูสวนของเราอยู่ตลอดช่วงของการเจริญเราจะรู้ว่าอ๋อโรคนี้มันมาตอนนี้ในพื้นที่โรคนี้มาตอนนี้โรคนี้มาตอนนี้ มันมาไม่พร้อมกันหรอกสิ่งหนึ่งที่สังเกตได้ว่า เวลามันชื้นเนี่ยแล้วโรคมันระบาดเยอะก็ลองดูหน้าฝนหน้าฝนเนี่ยจะโรคของทุเรียนจะขึ้นกันเยอะแยะไปหมดก็เหมือนกันก็คือความชื้นเนี่ยมันเหมาะถ้าอุณหภูมิปกติช่วง 28 30 32แล้วเนี่ยมันโตได้สบายๆเพราะฉะนั้นปัจจัยที่จะลดหรือจะเพิ่มมากเนี่ยก็เป็นตัวความชื้นอย่างหน้าฝนเนี่ยเราก็เห็นโรคเยอะครับโดยเฉพาะโรคที่เกิดจากเชื้อราเนี่ยมันจะระบาดได้มาก ส่วนสำคัญของทุเรียนเนี่ยคือผลทุเรียนไอ้นั่นนะคือเงินใช่ไหมต้นทุเรียนส่วนหนึ่งใช่มันมีโรคที่จะทำลายต้นได้แต่สำคัญที่สุดคือผลทุเรียนที่เราจะส่งไปหรือจะขายออกไปเนี่ยถ้ามันเป็นโรคเราก็จะไม่ได้เงินตรงนั้นเนี่ยไอ้การป้องกันปกติเนี่ยในช่วงของทุเรียนที่สำคัญเนี่ยคือช่วงที่มันติดดอกติดผลมันก็จะมีการจัดการบางอย่างที่เราจะต้อง ลดเชื้อที่จะเข้ามาทำลายดอกในช่วงนั้นมันมีเชื้ออย่างเช่นแอนแทรคโนสทั้งโรคใบจุดบางอย่างที่เข้าทำลายดอกในช่วงนั้นซึ่งเราก็ต้องระวังหรือว่าใบอ่อนเวลาที่เรากระตุ้นให้แตกใบอ่อนเพื่อให้ใบมันสร้างใหม่เพื่อสะสมอาหารในต้นอะไรพวกนี้ใบอ่อนนี่ก็จะเป็นตัวที่จะเจริญต่อไปเป็นเหมือนห้องอาหารของต้นพืชเมื่อเป็นใบแก่งั้นแล้วถ้าเราป้องกันใบอ่อนจากโรคที่มันทำลายใบในช่วงแรกเราก็จะได้มีที่สร้างอาหารลงมาที่ต้นได้อย่างสมบูรณ์มากขึ้นพอถึงระยะเป็นผลเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยโรคของทุเรียนที่เขาทำลายผลเนี่ย มันมีอยู่ 3-4 โรคก็จะมีไฟท็อปที่เราพวกเรารู้จักกันดีไฟท็อปเนี่ยถ้ามันชื้นมากๆมันเข้าทำลายผลดิบที่อยู่บนต้นได้ถ้าเมื่อไหร่เราก็เห็นผลทุเรียนเป็นโรคบนต้นมีแผลเป็นจ้ำเนี่ยให้แน่ใจได้เลยว่าเป็นไฟท็อปในหน้าฝนนะหน้าฝนเนอะ โรคอื่นๆที่เป็นกับผลทุเรียนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแอนแทรคโนสโรคที่เกิดจากเชื้อที่ทำให้เกิดใบจุดอะไรพวกเนี้ย พวกนี้จะไม่เกิดอาการจะต้องเก็บทุเรียนมาก่อนแล้วบ่มให้สุกมันถึงจะเกิดอาการเพราะฉะนั้นเราจะมีเวลาตรงนั้นเนี่ยหมายถึงว่าจากที่ทุเรียนมัน พัฒนาไปเรื่อยจนแก่ใกล้ๆเก็บเนี่ยอาการมันจะยังไม่เกิดหรอก งั้นเวลาที่เราฉีดพ่นสารเคมีแทนที่เราฉีดพ่นตลอด เพื่อป้องกันเชื้อเนี่ยเราอาจจะมาทำช่วงใกล้ๆเก็บเกี่ยวก็ได้ ฉีดไปที่ผลทุเรียนเลยอาจจะทำสักครั้งสองครั้งแค่นั้นก็พอแล้วและหลังจากนั้นมันอาจจะมีติดไปบ้างนิดหน่อยซึ่งเขาก็จะไปจัดการจุ่มที่ลงอีกทีหนึ่ง ผลทุเรียนเราก็จะปลอดภัยได้สารเคมีตัวที่จะใช้ควบคุมเนี่ย เพลินมันเป็นกลุ่มที่ใช้ร่วมกันได้ทั้ง 3-4 เชื้อที่เกี่ยวกับผลทุเรียนเนี่ยงั้นเราไม่จำเป็นต้องไปใช้สารเคมีอะไรเยอะแยะในการ ควบคุมนั่นก็จะช่วยประหยัดตรงนี้ขึ้น ถ้าเราเข้าใจทั้งที่เกี่ยวข้องพวกนี้ มันก็จะลดค่าใช้จ่ายไง เพราะเรารู้ระยะที่เราควรจะใช้เป็นช่วงๆแต่ชาวสวนทุเรียนก็ มีอะไรก็สเปรย์ไว้ก่อนป้องกันไว้ก่อนฉีดไว้ก่อนอะไรซึ่งคำว่าฉีดไว้ก่อนนี่มันก็คือเงินมันก็จะทิ้งไปเรื่อยๆหมายถึงว่าฉีดทีถ้ามันตรงนี้มันไม่ต้องทำก็ได้แต่เราก็ทำนั่นมันก็เงินมันก็จะ ลงดินไป นะแทนที่เราจะเก็บเงินไว้อะไรพวกนี้จริงๆแล้วโรคพืชเนี่ยบางอย่างเนี่ยเรารอได้เอาช่วงที่สำคัญจริงๆแล้วเราค่อยจัดการกับมันอย่างเช่นไฟท็อปเนี่ยเราอาจจะต้องดูตลอดโดยเฉพาะในหน้าฝนเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับต้นทุเรียนเลยถ้ามันเข้าได้ตั้งแต่รากไปจนถึงที่กิ่งที่ใบพวกนี้เพราะฉะนั้นต้องระวังแต่ถ้าโรคอื่นๆเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เสียหายรุนแรงกับต้นส่วนใหญ่มันจะเป็นกับผลซึ่ง มีอาการบนใบด้วยแต่ว่าอาการบนใบมันก็ไม่ได้รุนแรงที่เราจะต้องควบคุมให้ใบมันสะอาดเรียบร้อยอะไรแบบนั้น แต่เรามีช่วงที่สามารถป้องกันไม่ให้มันเข้าได้อย่างที่อาจารย์ว่าเรื่องใบอ่อนใบอะไรพวกนี้นะก็จะลดไอ้โรคพวกนี้ลงซึ่งมันก็จะแหล่งจากใบเนี่ยมันก็จะไปที่ผลถ้าเรามีโรคบนใบน้อยที่ผลเราก็จะปลอดภัย การเดินในสวนเนี่ยก็จะต้องระมัดระวังที่ไม่ทำให้ตัวเองอ่ะแพร่เชื้อจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งโดยการไปจับไปแตะไปอะไรมีเหยียบย่ำอะไรพวกนี้ตัวเองก็จะเป็นคนที่พาให้โรคพวกนั้นระบาดได้เหมือนกันอาจจะคิดไม่ถึงอ่ะแต่ว่าเป็นปัจจัยหนึ่งเหมือนเวลาที่เราไปเดินเหยียบย่ำไฟทอปธอร่าบริเวณรากที่เป็นโรคอะไรพวกนี้แล้วเราเดินไปต้นอื่นโรคมันก็จะระบาดขึ้นจากตัวเราด้วยเพราะโดยปกติเนี่ยชาวสวนเวลาเห็นโรคอะไรพวกนี้เกิดขึ้นเนี่ยเวลาจะดูการระบาดเนี่ยปกติเรามักจะไม่ดูไกลๆเราจะเดินเข้าไปต้นนั้นก่อนเลยแล้วถึงจะเดินไปต้นปกติอื่นๆจริงๆแล้วไม่ถูกต้องต้นที่เป็นโรคเนี่ยควรจะเป็นต้นสุดท้ายที่เรามาดูแล้วออกจากสวนไปเลยเนี่ยมันก็จะไม่พาเชื้อไประบาดต้นอื่นโดยที่เราไม่รู้ตัวโดยเฉพาะช่วงเช้าๆซึ่งเป็นช่วงที่เชื้อมันจะสร้างขึ้นเยอะเพราะช่วงเช้าอากาศไม่ร้อนชาวสวนก็ชอบออกไปเดินดูอะไรกันใช่ไหมแล้วเอามือไปจับไปอะไรพวกนี้อันนี้เป็นปัจจัยที่อันตรายเพราะเชื้อของทุเรียนเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยมันสร้างเยอะในช่วงเช้าเพราะฉะนั้นเรามือไปจับรอยแผลรอยอะไรดูใกล้ๆอะไรพวกนี้แล้วเดี๋ยวเราก็ไปจับต้นอื่นไปที่อื่นอะไรเงี้ย อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญเลยเพราะว่าขณะนี้เนี่ย ถ้าทุกคนไปดูใน Facebook ในอะไรพวกนี้มันก็จะมีผู้รู้เยอะแยะไปหมดนะเพราะเวลาตรวจสอบข้อมูลเนี่ยก็ให้ดูจากที่มันมีความถูกต้องแล้วก็เป็นคนที่ทำงานด้านนี้จริงๆหรือว่ามีความรู้ด้านโรคพืชจริงๆเพราะว่าจริงๆอาการโรคพืชในทุเรียนเนี่ยมันแยกกันได้พอดูได้ถ้าเราได้รับการบอกเล่าที่ถูกต้องนะมันก็ไม่ได้มีโรคอยู่เยอะแยะนะงั้นในการเข้าไปดูโรคดูอะไรพวกนี้ถ้าเราได้รับการอบรมหรือการสอนการดูให้เข้าใจเนี่ยเราก็พอจะแยกแยะพวกนี้ออกได้ ถ้าเราแยกแยะออกได้เนี่ยก็จะทำให้การควบคุมโรคของเราทำได้สำเร็จ การจะได้ความรู้ตรงนี้เนี่ยก็ตอนนี้มันมีสื่อค่อนข้างมากนะก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะมาร่วมในการอบรมแบบนี้โดยคนที่เขามีความรู้มีความเข้าใจเขาก็จะได้บอกรายละเอียดในการดูของโรคต่างๆให้เราหรือเช็คข้อมูลจากแหล่งความรู้ต่างๆโดยเฉพาะในส่วนที่คนที่เขาทำงานด้านทุเรียนเป็นนักวิชาการทางด้านทุเรียนอะไรแบบนี้เขาก็จะช่วยตรงนี้ได้ครับ และเดี๋ยวนี้ไอ้เครื่องไม้เครื่องมือพวกที่เป็น มือถือเนี่ยกำลังขยายมันหมายถึงเราสามารถซูมขยายอาการดูได้เห็นชัดขึ้นเนี่ยนะมันก็จะทำให้เราเข้าใจพวกโรคที่มันเกิดบนใบบนอะไรเนี่ยได้ดีขึ้นนะ